ดูดไขมันดีกว่า หรือว่าตัดกระเพาะดีกว่านะคะ สมัยนี้มีสาวๆไปตัดกระเพาะกันค่อนข้างเยอะนะคะนั้นเรามา compare สองสิ่งนี้กันค่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนการดูดไขมันอ่ะคือการเอาไขมันออกจากร่างกาย ไม่ใช่การลดน้ำหนัก การที่ทำให้สัดส่วนเราอะสวย เอามือจับไปอย่างเงี้ยอุ้ยไขมันส่วนเกินมันไม่ปลิ้น โดยเฉพาะใครที่แบบเกิดมาขาใหญ่ตั้งแต่เกิดโอ้โหผอมแค่ไหนไหล่เล็กนมหายไปละขาฉันก็ยังอยู่บางคนก็ชอบมีไขมันเอวหลังอะผู้หญิงที่มีไขมันเอวหลังคือเอาออกยากมากทุกคน บางคนเกิดมาแขนใหญ่แล้วมีปีกตรงเนี้ยยังไงมันก็ใหญ่ การดูดไขมันนะคะ ก็จะตอบโจทย์มากของการปรับรูปร่างให้สัดส่วนเล็กลงจับไปแล้วลีนมันคือการโกงข้อศอกดีนะทุกคน โดยเฉพาะคนที่ไม่อ้วนมาก แต่แค่มีไขมันส่วนเกิน หรือเป็นคนที่ผอมแต่มีบางส่วนที่ใหญ่ เช่นขาใหญ่หรือว่าแขนใหญ่หรือว่าข้างหลังใหญ่ อันนี้ดูดไขมันก็คือ final destination จากทุกคน แต่ว่าการตัดกระเพาะนั้น คุณรู้ไหมว่าคนที่อ้วนมากจริงๆอ่ะเขาไม่มีวินัยอ่ะมันไม่ได้จริงๆไงการที่เราหนักเป็น100 โลไม่เคยผอมเลยอ่ะคือความอ้วนที่อ้วนโอเวอร์มากๆค่ะมันทำให้คุณเสียสุขภาพมากๆการตัดกระเพาะอ่ะมันค่อนข้างหนักหนาพอสมควร ต้องกินของเหลวไปเป็นเดือนคลื่นไส้อาเจียน ผมจะร่วงมากช่วงแรก ร่างกายคุณจะดูดซับสารอาหารได้น้อยลงมีเพื่อนที่ตัดกระเพาะเยอะมากและมีลูกค้าที่ดูดไขมันเยอะมาก ก็เลยเห็นทั้งสองอย่างเรามาแนะนำกันคือถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้อ้วนมากดูดไขมันค่ะ จบ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อ้วนมาก แล้วรู้ว่าไม่มีวินัยจริงๆ ฉันเกิดมา 30 กว่าปี 40 ปี ฉันก็ไม่มีวินัย แต่กระเพาะอ่ะมันเสียสุขภาพไหมแน่นอนมันเสียสุขภาพ แต่ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองหนักเป็น100 โลเสียสุขภาพมากกว่าแน่ๆ มาครบทุกโรคแน่นอน ตัดกระเพาะคือคำตอบไม่ใช่บอลลูนนะ เพื่อนเอใส่บอลลูนมาหลายคนมาก ไม่เห็นได้ผลสักคนเลย พอตัดกระเพาะเสร็จเอาให้น้ำหนักมันลดให้สุดก่อน ไม่ลดอีกแล้ว มีไขมันส่วนเกินตรงไหน มาดูดไขมันต่อแล้วเก็บตัดหนังเก็บเลยค่ะ อันนี้จบ แล้วหลังจากนั้นก็ควบคุมตัวเองให้ดีนะคะ สงสารตัวเองหน่อย สงสารตัวเองมากกว่าสงสารเงินที่จ่ายไปล้านเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันยังไม่ได้ดูแบบน่าเสียดายเท่ากับความที่เราต้องอดทน ดูดไขมันก็ต้องอดทนใส่ชุดรัดนานมาก การตัดกระเพาะนั้นยิ่งต้องอดทนมากกว่าการดูดไขมันหลายเท่ามาก เพราะมันมี side effect เยอะและยาวมาก ถนอมตัวเองดีๆ ฉันอุตส่าห์อดทนมาขนาดนี้เลยนะได้หุ่นผอมเพรียวแล้วก็รักษาหุ่นนั้นให้มีวินัยนะคะ อย่าใช้คำว่าเป็นคุณแม่แล้วจะปล่อยให้ยั่วยานแค่ไหนก็ได้ สมัยนี้ไม่ว่าเราจะเป็นแม่มีลูกกี่คนหรือว่าแก่แค่ไหนเราก็สามารถสวยหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีได้ค่ะ